เฮ้ยหนูเห็นอันนี้ของคุณแม่
แต่หน้าตามันสวยมากเลยนะ
อุ้ยอันนี้มันสีคล้ายๆ
ไม่พอแล้ว
ออกแบบไม่ปรึกษาวิศวกรเลย
คุณแม่อยู่แถวนี้หรือเปล่าเฮ้ยหรือว่า
ขับรถ
หาท่อนเข้าอยู่มันเกมอะไรวะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พี่ วันนี้ดูคึกคืนมากเลยเพราะเรามีแก๊ง
มี
อาเมย์ขออยู่แก๊งด้วยได้ไหมอ่ะ
เป็นเห็บเหรอ
แม่ข้าอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวก็ต่อยซะนะ
เห็บหมี หยอกเล่นใครเขาจะเอามาให้ราชินีหมี
เป็นคุณแม่หมี
ขับรถไปกันว่าวันนี้มีจะพาทุกคนไปแคมป์ที่บ้านโดเรมอน
โดไลมอน
โดราเอมอน
โดเรมอน
ได้หมดได้หมด
มันก็ได้หมดไม่ใช่เหรอ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกันอยู่ดูวุ่นวายมากเลยครับ
เอาฝนตกฝนตกยูเทิร์นกับศัตรูไม่ไปแล้ว
เอา
ยูเทิร์นยูเทิร์นฝนตก
ฝนตก
เฮ้ยฝนตกอ่ะ
ฝนตกอ่ะ
โอ้บรรยากาศดี
แต่มันก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับพวกโดราเอมอนอย่างพวกเรา
แต่ก่อนที่เราจะเดินทางนะลูกเรามีขนมสแน็คแจ็คขนมถั่วลันเตาอบกรอบรสดั้งเดิมซองสีเหลืองอร่อยกรอบมันเนื้อแกะเลยลูก จึ๊บ
กลิ่นหอมมาก
กรอบมาก อร่อยไหม
อร่อย
แปะอ่ะ
มาพี่แป้ง และยังมีรสหอยเชลล์ภูเขาไฟสไปซี่ซองสีน้ำเงิน
โอ้ยยังมีรสชาติหนึ่งรสกุ้งคั่วพริกเกลือซองสีส้ม
และยังมีรสชาติอื่นๆอีกมากมาย
สแน็คแจ็คไม่ว่ารสชาติไหนๆก็อร่อยกรอบมันเพราะว่าสแน็คแจ็คขนมดีของคนดี
เดี๋ยว ว่าคุณแม่หนูหายไปไหนวะเนี่ย
โดนลวงมาไหนอีกแล้วเนี่ย
คุณแม่
พี่เมย์
คุณแม่อยู่แถวนี้หรือเปล่าเฮ้ยหรือว่าคุณแม่ไปเข้าห้องน้ำวะ
หรอแต่เขาไม่บอกอะไรเราเลยนะอยู่ดีๆเขาก็หาย
พอนัดเจอที่ไหนเนี่ย
คุณแม่
เอามาแท้
พอลงรถมาก็หายเลยเอ้า
คุณแม่ ได้ยินลูกว่า
พี่เมย์อยู่ข้างบนหรือเปล่า
ไม่ใช่ว่าปล่อยให้เราอยู่ด้วยกัน3คนนี้เด้อเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย
ตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ย
อันคือโดเรมอน
อ้าวอยู่บนนั้นโดเรมอนจับแม่ข้าไปน่ะ
พี่เมย์อยู่นี่นี่หรอ
อันยัง 안녕하세요 안녕하세요
นี่มันโดเรมีนี่หว่า
โอ้โหสัมผัสโอ้โหสัมผัสไม่ได้เลยตอนนี้
ถามจริงเหนื่อยไหม
อ้าวไม่ตกใจเหรออุตส่าห์เป็นโดเรมอน
เอาเจ้าหัว
มาจากแก๊งนี้คือเหนื่อยมาก
มีแบร์เป็นกิซซี่ไอซ์แบร์หมีแพนด้า แต่คุณแม่เป็นโดราเอมอนในวันนี้
ต้อนรับสมาชิกใหม่เข้าแก๊งหมีควาย
ไม่เอา
ทำไม
นี่คือโรงแรมแคปซูล
โรงแรมอะไรนะ
โรงแรมแคปซูล
แคปจูนจากไหน
ถึงแม้ว่าจะผ่านเวลาไปประมาณ 4-5 เดือนคุณแม่ของหนูก็ยังพูดไม่ชัดเหมือน
อ่ะไหนคุณหนูโชว์เข้าไป
โรงแรมแคปซูล
เอ้ย
โรงแรมแคปซูล
อย่างนี้สิ
มันไม่เหมือนตรงไหนอ่ะอันนี้คือโรงแรมที่อาอูสร้างไว้ แต่ว่าอามีจะมาใช้วันนี้มาแคมปิ้ง
แต่เราได้ขึ้นไปก่อนหน้านี้แล้วแต่คุณแม่ยังไม่ได้ขึ้นไป
ไม่เคยขึ้นไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
แต่ก็ยังไม่เคย
เป็นโดเรมอนภาษาอะไรยังไม่ได้ใช้ของวิเศษให้คนอื่นใช้
เหมือนเอาของวิเศษมาให้คนอื่นลองก่อนถ้ามันพังก็แล้วแต่นะโดเรมอนก็รอดนะ
อ๋อพี่แป๊ะตอนที่เรามาครั้งแรกอ่ะพี่แป๊ะบอกว่ามันมีรูอะไรนะ
อ๋อ คือตามหลักวิศวกรแล้วอ่ะรูพวกนี้มันต้องปิดให้มิดชิดไงแต่อันเนี้ยเป็นรูหว่องๆเหมือนคนฟันผุ
แป๊บนึงขอซูมแป๊บนึงแล้วคือแบบนี้มันไม่ปลอดภัยเหรอ
การเชื่อมที่มันไม่ได้แบบมาตรฐานไง
สังเกตสีหน้าเขาเนี่ย
เราดีๆเด้อ
บอกก่อนว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรขอแค่เราถ่ายไว้เราจะไม่เจ็บตัวฟรี
เฮ้ยแล้วจะมากันหมดทำไมเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยพอแล้วใช่อาจจะมีคลิปลง
แต่ดีที่สุดคืออย่าเกิดขึ้นเลยแบบนั้น save ตัวเองให้ดีที่สุด
เขาบอกว่ามันแข็งแรงหนูดูนี่มันแข็งแรงตรงกลางเนี่ย
ผมไม่เถียงนะไอ้เสาแข็งแรงอ่ะไอ้เสามันแข็งแรง
แต่ไอ้เนี่ย
แต่การค้ำอ่ะคือมันค้ำ45 องศาจริงแต่ว่ามันก็แค่ค้ำอ่ะ
ยังไงเราก็ขึ้นไปนั่งข้างบนอ่ะแล้วเราก็คำนวณวิธีนั่งของเราให้มันปลอดภัยที่สุด
เพราะพี่น้ำหนักน้อยน้ำหนักเยอะน้ำหนักเยอะน้ำหนัก
ผมเยอะ
เราไปดูข้างบนกันดีกว่าป่ะ
ว่าแต่ข้างบนนี่มีห้องน้ำไหม
ปิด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 
ว้าวข้างบนมันใหญ่มาก
โอ้โห
ข้างบนน่ะดูดิ
ไม่
เร็วขึ้นมาลูก
ลูกไม่รู้ว่าข้างบนมันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่ามันคงเคง
จริงด้วยดู
ชิบหายแล้ว
มันคือมันอยู่ได้จริงๆใช่ไหม
มันอยู่ได้ นี้เพียงแค่ว่าเราต้อง
เอ้ยฝั่งนี้
ค่อยๆเดินใช่ โอเค
โอ้
เดินขึ้นมาโดราเอมอนเกิดความกลัว
เดี๋ยวมอสไหวไหม
เดี๋ยว
โอ้ เดี๋ยวอธิบายวิธีนั่งของเราก่อนนะเพราะว่าเสาเนี่ยมันขึ้นมาใช่ไหมมันจะมีเหล็กแบบพาดกัน
ก็คือเสานี้ใช่
ใช่เป็นตัว X ก็คืออยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้สี่ที่เพราะงั้นเราต้องกระจายน้ำหนักให้มันเท่ากัน
อ๋อ
แต่ละคนต้องอยู่ตามเสาที่มันอยู่ข้างล่างนี้สี่มุมตรงนี้ครับถึงมันจะปลอดภัย
เดี๋ยวก่อนอื่นเลยขอพูดก่อนได้ไหม
ผมอยากรู้ว่าใครเป็นสถาปนิก
ทำไมอ่ะ
ออกแบบไม่ปรึกษาวิศวกรเลย
พี่แป๊บเร็ว
มันจะโค้งก่อนเราถ่ายนะเนี่ยเอ้ย โอ้ยดูท่าเขาสิ
อันนี้เขาเรียกว่าท่าคางคกกินแมงเม่า
พี่แป๊ะประจำที่ครับแต่บอกก่อนว่าในกล้องอาจจะไม่รู้สึกอะไรเพราะว่าในกล้องมันมีการสั่นด้วยมันก็เลยจะดูไม่สั่นเท่าไหร่แต่ว่าตรงนี้มันสั่นมากนะ
เราไปจัดที่จัดทาง
เตรียมของว่าจะใครจะนั่งตรงไหนเอาโซนอะไรไว้ตรงไหนยังไง
จะได้รู้ว่ามีต้องทำอะไรบ้าง
ได้วันนี้เอาอะไรมาบ้างวันนี้
โอ้เยอะมาก ของมันเยอะนะ ช่วยกัน
เบาๆเบาๆเบา
ในขณะที่ทุกคนจัดของไม่เสร็จสักทีนะนี่ผมมีอะไรจะให้ดูคือว่าในนี้มันร้อนมากใช่ไหมแล้วทุกคนคือแบบเหงื่อออกกันมากผมก็เลยคิดถึงซาวน่าผมก็เลย search ไปในเน็ตว่าซาวน่ามันควรจะซาวน่ากันกี่นาทีในเน็ตครับผม search แล้วเขาบอกว่าซาวน่าควรครั้งละประมาณ 10-15 นาทีและนี่ควรหลีกเลี่ยงการซาวน่าที่มากกว่า30 นาที
โอ้อยู่มากี่นาทีวะตอนนี้เนี่ย
นี่เราก็20 กว่านาทีแล้วนะครับทุกคน ดูเหงื่อดิ
สาหร่ายวากามิ
คุณพี่เมย์ครับเราเลิกเล่นแล้วก็รีบมารีวิวกันได้ไหม
โอเคงั้นเดี๋ยวหนูจะจัดตรงนี้รอคุณแม่
มาเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้อันนี้เขาเรียกว่าหน้าต่าง ถ้ามองเลยรอบออกไปก็จะเป็นที่ของเรานี่โอ้ย
พี่เมย์แน่ใจนะกับคำว่าน้ำหนักน้อย
อย่าบูบี้นะ
พอดีเลยหน้าต่างมันเปิดได้ไหมเนี่ยร้อนมากเลยตรงนี้
เฮ้ยอยากเปิดเหรอ
อยากเปิด
ดูดิ
ให้มา
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้าย
มันงวยมันงวยมันงวย
ผมไม่รู้ว่าจะตกใจกับอะไรก่อนดีพี่เมย์ทำลายกระจกหรือว่าบ้านโครงเคง
บอกเลยถ้ามองจากข้างนอกอะบ้านน่าจะสั่นแบบอย่างนี้เลยอะ
กระจกจะพังก่อนหรือว่าจะพังก่อน
แต่ว่าทุกคนถ้าไปบอก ว่าอันนี้จะพังอ่ะ
พูดถึงถ้าเอาอันนี้ออกก็ดีนะเพราะมันจะได้มีแหล่งระบายอากาศ
ใช่ครับ
อ่ะผม confirm ก่อนนะถ้าทำพี่อู๋ไม่ว่าใช่ไหม
อูไม่รู้เพราะอูไม่มา
โอเคพวกเรามันเกิดอะไรขึ้นก็บอกพี่เมย์อนุญาตแล้ว
บอกว่าแก๊งหมีไม่ได้ทำ
โอเคได้มาดิวกัน
โอเคจัดการเลย
เดี๋ยว
พี่ชายโอ้
หมด เดี๋ยวสลับที่ไหม
สลับที่กับ JK
เออ JK ไป
โอ้พี่แม่ขยับทีนึงก็คือเฮงไปทั้งโยกเลยเนี่ย
เฮ้ย
โอ้มันแข็งแรงมากเลยอ่ะ
ไม่ออก
ได้ไหมพี่แป๊ะ
อุ้ยเหมือนจะได้แล้วนะ
เฮ้ยแล้วจะมากันหมดทำไมเนี่ย
อ๋อเมื่อกี้พวกเราไปยืนกันตรงนั้นหมดเลย ซึ่งมันจะโค้ม เอานี่ไม่สนโลกเลย ลูกพี่เมย์ควายมาก ขนาดที่แป๊ะผู้ชายมันแมนตัวใหญ่ๆยังไม่เอาลงอ่ะหนู
ผู้หญิงที่ดูแลตัวเองเนี่ยเลย
สุดยอด
ไอ้หนูมันแตกหมดแล้ว
พี่แป๊ะ
โอ้โห
เดี๋ยวแล้วถ้าฝนตกแล้วอะไรจะบังฝนตรงเนี้ยเราต้องให้มันเขาป่ะ
เออคำไว้เออพอเหอะ
เอาแค่นี้แหละเอาเนี่ย พาแก๊งหมีมาทำไมวันนี้
วันนี้พามากินซูชิ
ซูชิ
พี่แบบซูชิซูชิซูชิน่ากินมากเลยนะซื้อมาใหม่เสิร์ฟ
เมื่อกี้ผมอยากให้ทุกคนสังเกตขณะที่พี่เมย์ตื่นเต้นกับซูชิอันนี้ก็วิดวัดซูชิหน้านี้เสียไม่ enjoy เลย
เหนื่อย
พี่แป๊ะเราต้อง enjoy
ไหนพูดซูชิใหม่
ซูชิ
ซูชิ
อิสระดีมา ตอนนี้ได้เวลากินข้าวแล้วค่ะ และนี่คือหน้าตาอาหารของเรานั่นเองซูชิแบบห่อแบบใหญ่ๆอ่ะเคยมีไหม
มันชื่ออะไรนะ
ซูชิ ซูชิ ซูชิ
เอาไป
ซูชิ
เออก็ซูชิใช่ถูกแล้ว
ซูชิ
นี่ไงตอนแรกอามีบอกว่ามันคือซูชิ
ซูชิ ซูชิเรียกว่าอะไรนะ ใหญ่ๆแล้วเราก็ห่อให้มันเป็นแบบว่า
วงลีเหรอ
อ๋อเป็นโล
อ๋อเป็นโลอ๋อ
ใช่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 
เดี๋ยวเราแนะนำก่อนว่ามีอะไรบ้าง
วัตถุดิบมีอะไรบ้างจ๊ะ
คืออะไรอ่ะ
ทูน่า
ทูน่า
คุณน่า
เป็นคนทำแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ปลาไหล
อุ้ยพี่แป๊ะผมแนะนำเลยนะเขาบอกว่ากินปลาไหลแล้วสมรรถภาพมันจะดีขึ้น
ผมเหมาหมดถ้วย
ปูอัดกุ้งมีแซลมอนมีวาซาบิแล้วก็ไข่กุ้ง
ไข่หวาน
แล้วก็แตงกวา วันนี้ก็จะได้กินอันนี้จะเป็นผักกาดแก้วขาดไม่ได้เลยคือข้าวญี่ปุ่น
ดูสังเกตดูมันจะมีเป็นแถวนะมันจะเป็นแถวเหมือนเขาจะมาให้เราแบบพับเป็นแถวเป็นแถวมา
แต่ว่าเราจะทำแบบนี้อย่างเงี้ย
อันนี้จะพับ
แป๊บนึงนะก็แบบว่าผมถือกล้องถือไฟเนาะก็ไม่มีมือจะทำ
ได้ไหม
ไม่ใช่สิแบบผมไม่มีมือจะทำแต่ผมก็อยากได้งานดีๆอยากได้มุมกล้องดีๆจะมีใครทำให้ไหมนะ
อุ้ยทำให้
จริงปะเนี่ย
ทำให้เองมีใจดีไม่เหมือนสองคนนี้
ผมรอกินแล้ว
ช่วยกัน
นี่ทำอย่างนี้ก่อน
มา
อ๋อมันต้องพับสามเหลี่ยม
คิดเอง นี่แล้วก็ใส่อันนี้ นี่
หน้าตามันแปลก
ใส่รวมไปหมดทีเดียวเลยเหรอ
ใช่ใส่รวมทีเดียวหมดเลย
จริงจังไหมนี่
จริงจังดิ
มันเหมือนไม่ใช่ซูชิอ่ะมันเหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยสวน
พูดจะเสียหมดเลย
จริง
แล้วก็วาซาบิ มันจะเผ็ดหรือเปล่าไม่รู้ว่าวาซาบิอ่ะ
อุ้ยใส่ไป
โอ้โหคุณพี่เมย์ใส่แค่นั้นมันจะรู้สึกเหรอ
โอ้โห กินมากเลย
เอาใส่หมดเลยน่ะ
มันเผ็ดมากเลยนะ
ใส่หมดเลยใส่หมดเลยแต่กล้องกินเราไม่ได้กินไม่เป็นไรเปล่าครับเปล่า
แต่หน้าตามันสวยมากเลยนะ
ใช่
ลงไป
เนี่ยบอกแล้วว่ากระทงครบเลยเนี่ยแต่ทูบกับเทียนใส่ไปไหว้
โดราเอมอนเปิดประเจิมเลย
ประเจิมประเดิม แม่ลูกเขาคล้ายกันจริงๆนะ
พูดก็ไม่พักก็อย่างนี้เลยลุง
เนาะเห็นแล้วคุณแม่
ถ้าลูกเป็นใครใหญ่
แล้วแม่เป็น
ไทย
เล็กเหรอ
ไม่ได้กินแล้วหรือว่าวันนี้
เฮ้ยลืมอีกอย่างนึงน้ำซุป
คือไงต้องทำไงอ่ะ
เราต้องจุดไฟด้วย
เอ้า
มันจุดได้ไหม
ยังไงอ่ะ
แล้วไฟมันจะไม่เผาออกซิเจนเราไปหมดเหรอ
เฮ้ยมันได้อยู่
นี่ไฟใช่ไหม
จุดเร็วแล้วก็ใส่น้ำเอาน้ำใส่ให้หน่อย
ได้ครับมันต้องใส่ตอนไหนตอนที่มันร้อนหรือเปล่า
ตอนนี้แหละ
ไม่เดี๋ยวหนูจะจุดอันนี้
ใส่ตอนไหนมันก็เหมือนกันนี่ก็
ไฟเบบี้
ติดยัง
มันไม่ติดอ่ะ
จริงเหรอไหนลอง
ไหนอะคำว่าได้แล้ว
คุณแม่หนูว่ามันแปลกๆนะเนี่ย
อ้าวทำไมไม่จุดก่อน
ว้าวมาแล้วแล้วเราก็ใส่ไปเลยนะเอาพี่แป๊ะใส่เลยค่ะ
ยะท้าเอาไม่ได้เหรอ
เนี่ยหนูไหวแล้วแต่ตอนนี้
นี่มากินได้
ไหนของเป๊ะ
เอาไม่ทำเลย
อ๋อ
ให้ดูก่อน
โอ้
อมไปทั้งดุนซะขนาดนั้น กัดไปทั้งดุน
ร้อนเลย
คุณแม่กินนะ โอ้โห
มันเผ็ดมากมันคือตรงเนี้ย
กินไป
เมื่อกี้เผื่อใครไม่เห็นนะครับเขาคายออกมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วเขาก็เอากลับเข้าไปเพื่อเปลี่ยนได้
อยากเห็นแป๊บกินวาซาบิ
โอ้ยผมชิวๆระดับผมอ่ะผมกินทุกวันอยู่แล้วอันเนี้ยมันเป็นของกินที่บ้านเกิดผมไอ้หนูมีหนานะเฮ้ยเราเป็นแก๊งหมีเหมือนกันไม่ตัดแก๊งหมีก็ได้ ขึ้น เอาเข้าไป
เหมือนฟันหล่อเลยอ่ะอย่าเรียนเลย
โอ้ อย่าแทงกิน
เออมันกินได้ เขาเนียนอ่ะโอ้โห
จริงๆเขาเนียนว่ะ
เอกการแสดงตรงนี้แหละ
ให้เขากินแล้วผมพูดอย่างนี้เอาใส่ปากเองเนี่ย ครับผมมาแป๊ะใส่ ไป
วิววิววิว
วิววิววิวให้หนูกินนี่ให้หนูกินหนูยังไม่กิน หนูฝีมือคุณแม่หนูจะไม่กินเหรอ
กินเข้าไปกัด
ฝีมือคุณแม่เลยนะ มันอย่างนี้
มันมาแล้ว
หนูจะปิดหน้าทำไมเล่า โอ้โห ฝุ่นเยอะมากอย่าทุบเดี๋ยวมันจะเข้าอาหารเรา
อร่อยจนพูดไม่ออก
บอกเลยว่าอร่อยแต่วาซาบิแรงมาก
ใช่ลองกิน มา
ร้อยวันพันปีไม่เคยอยากจะจับกล้อง วันนี้มาจับกล้องเฉย
จะทำให้เจเคอันดับแรกใส่ข้าวโลงไป อันนี้นิดหน่อย
ไข่กบ
โอ้
พออยากกินอะไรอีกไหมคะคุณเจเค
อยากกินอะไรเป็นพิเศษ
ให้กับคุณโปรดิวเซอร์วันนี้เขามาถ่ายให้เราเนาะคุณแม่เนาะ
ใช่
ผมเก็บปลาไหลไว้ให้พี่ชายผมดีกว่าเขาอาจจะต้องใช้งานนะเจเคพี่เอามาเป็นเพื่อนเฉยๆแต่คนนี้พี่จองนะ
ข้าวขาวไหม
ขาว อวบด้วยบึ้มด้วย พอใจไหมครับ
ก็เลยเก็บไว้ให้เขาเป็นพิเศษ
คุณก็เล่นอย่างเงี้ยเขาก็คิดว่าผมมุ่งตลอดเลย
ก็มันไม่จริงเหรอ
โอ้ จริงแล้วผมเป็นคนดีครับทุกคน
วินี่เดี๋ยวผมจะไกลๆไว้ให้
อะไรครับ
เดี๋ยวตอนท้ายคลิปนี้เราจะมีไอตัวสะกดจิตเดี๋ยวพอเราสะกดจิตพี่แป๊ะแล้วเราอาจจะรู้ความจริงอะไรบางอย่าง รอดูให้ถึงตอนนั้นนะทุกคน
แกไม่รอดแน่
แม่โดนแน่อ่ะเสร็จยังลูกอะไรอ่ะ อ๋อ
อะไรไม่ได้ทำอะไรก็หน่อย
วันนี้เขาแสดงถึงความรักผมได้ดีมากเลยนะครับ
ข้าตั้งใจจะมอบสิ่งนี้ให้กับเจ้า
แตกต่างกันไหมแม่
ใช่ไหมมาคนละครึ่งมา
เหมือนข้าวหลามอ่ะเนี่ย โอ้โห
เราจิ้มจั่วๆลงไปจะได้นัวๆแซ่บๆ
มา วาซาบิมันอยู่ฝั่ง
ไม่รู้เหมือนกัน
วาซาบิอยู่
君の虜になってしまえばきっとこの夏は。
กำลังประมวลผล
ผมรอดอ่ะ อร่อยมากบอกเลยว่าเยี่ยม
เฮ้ยทำไมมันมีสองดอกวะ
ที่เหลือไปคือดอกแรกอยู่ที่ผักดอกที่สองอยู่ที่สาหร่าย แล้วหลังบิดไปครึ่งนึง
เอามากินกันดีๆเหอะ
โดเรมี
ฮะ
ชิซุกะไม่อิ่ม โดเรมีมีอีกไหม
โดเรมีมีของพิเศษ มันคือผ้าคลุมกาลเวลาย้อนเวลาหรือว่าไปกาลเวลาหรือว่าไป
ตอนนี้ข้าไม่ได้งงผ้าคลุมแล้วข้างงคำพูดโดเรมี
แล้วก็งงในตัวโดเรเมด้วย
ถ้าเราคลุมไปมันก็จะมีอาหารขึ้นมามันเรียกว่าปัจจุบัน
อ๋อมันสามารถเปลี่ยนแปลงตรงนี้ให้กลายเป็นอดีตได้อดีตมันเคยมีอาหารถ้าสมมติว่าเราห่ออันนี้ปุ๊บอาหารก็จะกลับมาใช่ไหมโดเรเม
เอาล่ะพร้อมหรือยังพร้อมมาหนึ่งสอง
เดี๋ยวมันต้องห่อไม่ใช่เหรอโดเรเมโดเรเมจะเปลี่ยนวิธีใช้ไหม เราจะมาชึบแล้วก็ขึ้นมาปุ๊บมีอาหารแบบนั้นเลยไหม
ใช่
โอเคเราเปลี่ยนสคริปต์กันตรงนี้แหละ
เอาล่ะถ้าครบกันเวลาขอย้อนไป10 นาทีที่แล้ว
อันนี้เสียงเอฟเฟกต์แบบอนาล็อกใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
โอเคมาจงย้อนไป มันกลับมาแล้ว
มันได้เท่าไหร่นะเพราะว่าค่าตัวเจ้าอิ่มอ่ะ ไปกินกันเลย
อ้วนแล้วยังกินเยอะ
อะไร
เอาไหมจับหมัดไหมในนี้แหละ
ระวังอันนี้นะ
เอ้ยอะไรเนี่ยทำอะไรกับผมไม่ได้หรอก แต่มันคืออะไรวะ
มันคือที่สะกดจิต
มากินก่อนกินก่อน
ผมว่าเราคงไม่โดนสะกดจิต
เราต้องทำแบบกันอีกแล้วเหรอ
เหลืออะไรอ่ะ
เขาก็กินอย่างเดียวไม่ตอบแล้วด้วยงั้นก็ทำแหละไปเถอะ
ช่วงสะกดจิตนี่เรามีเครื่องสะกดจิตจากโลกอนาคตเพราะเราจะมาสะกดจิต
มันเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะยากันยุงเลยอ่ะ
มันก็ดัดแปลงกันนั่นแหละ เอาเรื่องไม่ต้องทำเลยเรื่องไปคนแรกเลยเพ่งเล็งที่ตรงกลางไว้นะทำสมาธิเร็ เราทำสมาธิ
ลงคนยัง
ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลย ดูนอนหลับต่อเลย
ลาอีกแล้วข้าเป็นแม่เจ้าข้ารักเจ้า เจ้าต้องทำตามที่ข้าบอกถ้าเจ้าไม่ทำข้าจะไม่รักเจ้า
มาถึงขนาดนี้แล้วมาคุณแม่ คุณแม่จะให้คุณลูกทำอะไรลูกพร้อมปฏิบัติ
มันได้ผลจริงว่ะ
มา
มันได้ผลเพราะเครื่องหรือว่ามันกลัววะเนี่ย
ดีมากเลยเฮ้ยไอ้เต๋า
ไม่ต้องหันมา โบ โบ
เต๋ามา ต้องเพลงติดไหมนะบุมบุมบุม
โอ้โห ได้ผลก็บ้าแล้ว
ไม่ได้ผลหรอ
โอ้ยของเล่นเด็กกระโปรงเนี่ยโอ้โห
คนต่อไป
ผมเหรอ โอ้มันจะได้แล้ว
เจเคมา
โอ้เจเคโดนก็บ้าแล้ว
เหมือนเด็กได้ของเล่นใหม่
มาจ้องดีๆเจเคจงบอกมา
อ่ะฮะ ฮะ
เมื่อ2 วันก่อนไอ้แป๊ะพาไปเที่ยวกัน
โอ้
ทำอะไรมาบ้างจงบอกข้าเดี๋ยวนี้
แม่งก็ได้ผลว่ะพี่แป๊ะ เฮ้ย มันดีมาก
เมีสติก่อน
โอ้มันดีมากเลยพี่แป๊ะ
หมี
อ๋อ
หมีขาว
ก่อนเหรอ
หมีขาวแล้วเพื่อนกัน
จงบอกมาจงพูดมาให้หมดเร็ว
ตอนนั้นผมกำลังทำงานตัดต่ออยู่ช่วงเวลาประมาณ4 ทุ่มเห็นจะได้เขาก็เดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าไอ้น้องไปหาน้องลิลลี่ไหม
ลิลลี่ไหนวะพี่แป๊ะ
ผมก็ถามเขาไปว่าลิลลี่ไหนไม่เป็นไรตามพี่มาก่อน
พูดดีๆนะไอ้หมีขาว
ผมก็บอกว่าวิแต่ผมติดงานอยู่นะพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เคลียร์กับพี่อู๋ให้
ๆ
เขาก็ถามผมว่า
ว่า
เงินเดือนออกยังผมก็บอกยังอ่ะพี่งี้ก็เที่ยวไม่ได้เลยสิ ไม่เป็นไรไม่ว่าจะ เฮ้ย แต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นเขาบอกว่าโอ้ทั้งเครื่องดื่มหรือน้องลิลลี่พี่ก็จ่ายให้ได้ ผมก็งงเลยทำไมน้องลิลลี่ต้องจ่ายเหรอพี่แป๊ะ
มันอาจจะขายของเนี่ยตอนเนี้ยมันให้ผมเป็นผู้ร้ายเนี่ย
ผมเลยอยากถามพี่ว่า
อะไร
ทำไมลิลลี่ถึงมีราคาต้องจ่ายด้วย
บอกว่าซะเดี๋ยวนี้นะบอกให้คนทางบ้านรับรู้ซะ
เร็ว
สวมหมวด ไปกินข้าวกับ JK เขาเฉยๆ ก็เป็นร้านข้าวต้มใช่ไหมวันนั้นอ่ะ
พี่มีเด็กเสิร์ฟชื่อลิลลี่
ชอบใจเลยคนนี้
อยากไปด้วยเลย
คุณแม่
เขาน่ารักไหม
แค่น้องเขาน่ารัก
คนมันรอเธอมาตั้งนานข้างเดียวแค่
แล้วเขามีบอกแบบนี้ด้วยนะ JK พี่เอามาเป็นเพื่อนเฉยๆแต่คนนี้พี่จองนะ
เขาขาวไหม
ขาว วบด้วย บึ้มด้วย
ก็วันนั้นไปกันสองคนทำไมไม่รู้ผมถึงกลับมาสตูคนเดียว
พอใจไหม ไปเอง
ยอมรับนะอันนี้ไม่ได้โดนสะกดจิตนะโดนสองคนนี้แบบบังคับ
อยู่กับมันพูดอะไรไม่ได้เลยมันพูดหมดอ่ะเจเครู้คนในสตูรู้อ่ะ พอใจยัง
พอใจแล้ว
อุ้ยเมื่อกี้ผมพูดอะไรไปบ้างเหรอพี่
เฮ้ยมันได้ผลอ่ะ
ผมไม่รู้
ให้มันเดินกลับ ไม่ทันละ
ตั้งแต่เขาทำทรงผมนี้มาคือสาวๆรุมตึมเลย
ไม่ใช่และไม่ได้ร้ายรังสิตมาร้าย
แต่ไม่ได้ร้ายรังสิตละลาย
จะกลับสตูกันไงนะ
เอานี่ไงเรามีของวิเศษ
อะไรอ่ะ
จรวด
ถามจริง
นี่มันเหมือนเราอยู่ตอนนี้เลยเห็นไหมเราอยู่ซ้ายขวาหน้าหลัง
อ๋อ
เป็นจรวดที่แบบพุ่งออกไปแล้วเราก็กลับได้เลย
เราต้องใช้ไฟฉายใหญ่ไฟ เนี่ยผมโดนขายปุ๊บ ไปไม่เป็นแล้วอ่ะ
เหมือนว่าอันเนี้ยมันจะเป็นตัวจำลองของไอ้ที่เราอยู่ตรงนี้พอเรากดปุ่มนี้ปุ๊บไอ้เนี้ยก็จะบินขึ้นไปเลย
ว้าไปเลย
ใช่ใช่
เดินกลับไปเลยเราไม่ต้องเดินไม่ต้องขับรถด้วย
โอ้ยสบายว่ะเอาดีถ้างั้นน่ะ
ไม่มีความสามารถอ่ะเอาไปซ่อมใหม่ก่อนได้ไหมอ่ะอยู่นี่ก่อนได้ไหมอ่ะ
เอา มันร้อนขนาดนี้จะอยู่ได้ไงเรา
คือนอนเนี่ยพี่ยายผมบ่นผมตายแน่เลยอ่ะ
ทำไงดีอ่ะ
กลับสตูเถอะ
เราก็ดูโดราเอมอนเยอะกันไป แล้วเราจะกลับกันยังไงวะเนี่ย
เราต้องเดินกลับเหรอเนี่ย
เอาจะเหลืออะไรอ่ะมายังไงก็ต้องเดินกลับอย่างนั้นน่ะ
เราต้องฝากแน็กแจ็คขนมถั่วลันเตาอบกรอบรสดั้งเดิมซองสีเหลืองอร่อยกรอบมันและยังมีรสหวานเค็มภูเขาไฟ spicy ซองสีน้ำเงินรสกุ้งกุ้งพริกเกลือซองสีส้มและรสชาติอื่นๆอีกมากมายสแน็คแจ็คไม่ว่ารสชาติไหนๆก็อร่อยกรอบมันเพราะสแน็คแจ็คขนมดีของคนดี
ประเด็นคือเดินกลับมันก็ไกล
ทำไมอ่ะ
งั้นหนูขออนุญาต
ทำไม
หนูปวดขี้ไม่ไหวแล้ว
ไปขี้ทำไมจริงเหรอ
จริงหนูอ่านตั้งแต่ตอนที่ถ่ายทำแบบที่นั่งกินซูชิ
ไอ้หนูไม่เคยหนูมันตด
โอ้โหไปไปเราไปโรงแรมเรามีห้องน้ำก็คือ
ข้างล่าง
อ๋อโอเค
อยากให้ทุกคนดูข้างล่างก่อน
ไอเจเคดูไม่น่าไว้ใจ
ดูตูด
เอาไปห้องน้ำดิอย่าลืมรีวิวห้องน้ำให้คนดูด้วยเดี๋ยว
ได้
วันนี้ใส่กางเกงในสีอะไร
ไม่มี
ไม่ใส่เพราะกลัวคนอื่นเห็น
ไม่ แล้วเอากล้องมาถ่ายทำไมเราเอาออกไปดิ
แล้วดูพวกเรารอดูคนรีวิวห้องน้ำ <laughs> โน
ฮะ
ทุกคนรอดูรีวิวอยู่
จริง ขี้ก็ไปถ่ายข้างบนสิจะมาถ่ายข้างล่าง
แล้วมีผู้ชม2ตัวด้วยนะ <laughs> โอเคโอเค ขอโทษ เมื่อกี้ขาผม ไม่เกี่ยวกันเนาะ
โอ้ย
น้ำ
เด็กเค
ขอโทษ
ระหว่างที่เรารอหนูกำลังจะไปอื้อแล้วเราก็ทำความสะอาดใช่ไหมแล้วเราจบคลิปกันแค่นี้แหละ
เอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวเราจะเคลียร์ขยะตรงนี้ก่อนแล้วก็จะเดินทางกลับสตูกัน
โอเค
ไปดูครับหนูเลยดิ มันขี้เลย
จะได้รีบกลับเนาะ เดี๋ยวผม
นี่ไงเอากระดาษทิชชู่ไปให้ด้วย
ได้ หนู เสร็จยังมีกระดาษทิชชู่มาให้โอ้โห มันยังขี้อยู่เลย กลิ่นโชยมาถึงนี่เลยพี่แป๊ะ รีบกลับเลย
เอาล่ะทุกคนอาจจะไม่เห็นภาพว่าถ้าเราอยู่ข้างบนมันจะโคลงเคลงขนาดไหนเราจะให้แป๊ะอยู่ข้างบนแป๊ะ
ไหนพี่แป๊ะบอก
ให้ดู
ไปคนเลย
ไหน
โอ้
เฮ้ยนี่ขนาดแค่คนเดียวแล้วเนี่ย เฮ้ย
โอ้
มันโยกกันมาถึงข้างเลย
แล้วเมื่อกี้ที่เราอยู่กัน4 คนแล้วเราทำอย่างนั้นน่ะ
โอ้ไม่อยากจะนึกสภาพเลยถ้าสมมติว่าเราขืนเต้นต่อ
เฮ้ยพอแล้วเดี๋ยวมันตก เดี๋ยวมันตก